นั่งทำอะไรอ่ะ หืมนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ ฮะ ทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ แล้วทำไมไม่เดิน ทำไมไม่เดินเล่นล่ะคะแม่พาหนูมาเดินเล่นนะไม่ได้พาหนูมานั่งเล่น หืม พามาเดินเล่นไม่ได้พามานั่งเล่นแล้วทำไมไม่ไปเดินล่ะ ต้องขี้ไหม ฮะ ไปขี้ไหม หืม ยังไงยังไง จะนั่งให้แม่ถ่ายรูปอย่างนี้เหรอหืม ให้แม่ถ่ายคลิปไหมใช่ไหม ยังไงให้พามาเดินมาเดินเล่นไม่ได้มานั่งเล่นนะ เออเห็นแม่นั่งก็นั่งรอแม่นั่งเป็นเพื่อนแม่เหรอฮะ ยังไง ฮะฮะ เอาไปไปไปเดิน ไปไปเดินนะไปเดินไปเดินค่ะไปเดินเดินค่ะ ยังไง อืม หล่อของแม่เดินยำแรงๆอ่าเดินค่ะไปเดินเดินเข้าไปนะคะ ไปเดินเข้าไปค่ะ แล้วไปเดินเข้าไป เดินตรงไหนตรงไหน ตรงขี้ไหมขี้ไหม ไปเดินสิคะแม่พาไปขี้ ปวดขี้ไหม หืมตอนเย็นเนี่ย ว่าไง ไปสิไปเดินค่ะไปเดินเร็วๆ เข้าไปเดินเล่นไปได้ดมอะไร เนี่ยค่ะบรรยากาศช่วงเจ็ดนาฬิกาจะสิบแปดนาฬิกาแล้วเนี่ยค่ะ สวนหลังบ้านพาน้องบาร์เบอร์มาเดินเล่น ไปสิคะลูกไปไป นี่นายแบบเราถ่ายรูปหน่อยครับ หันมาสิหันมาสิหันมาหน่อยเร็ว บาร์เบอร์ ไม่สนใจแม่เลย ไม่สนใจอะไรอะฮะ อืม มีแมวตัวน้อยๆ เอาไปสิคะ บาร์เบอร์ ไปสิลูก ไปเดินเล่นไป ไปแล้วเดินไปเดินไปอ่ะเดินไปแม่เดินไปเพื่อนอ่ะไปเดินเดินไปเดิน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  รอแม่รอแม่ จองแล้วจองแล้ว น่ะน่ะน่ะ เห็นกระต่ายน้อยไหม หมานะคะไม่ใช่กระต่ายน้อย นะนะนะ นี่ นึกว่ากระต่ายเหรอวิ่งกระดัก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 อ้าวอ้าวอ้าว เอาเดินไปอีกไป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  เพิ่งอาบน้ำมานะลูกเพิ่งอาบน้ำมานะคะ เดี๋ยวเพิ่งอาบน้ำมานะคะ จะเดินมาลุยไม่ไหวนะคะ ในสวนค่ะ อืม มะม่วงกำลังเป็นดอก สวยเลยมะม่วง อ่ะเดินค่ะเดิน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  เดินไปสิเดินไป ชมสวนชมสวนยังไง ชมสวนชมสวนอะไรคันคัน <laughs> คันเหรอ คัน <laughs>